สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น JP ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ JP ขยายโรงงานสกัดกัญชง รองรับการเติบโตทั่วโลก โรงงานเภสัชอุตสาหกรรม เจ เอส พี เผยช่วง สอง ปีลูกค้า โอ อี เอ็ม สนใจผลิตสินค้าสร้างภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมสุขภาพ สู่ตลาดมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท เผยโควิดระบาดต่อเนื่องและกระแสคนรักสุขภาพหนุนการเติบโต ล่าสุดขยายโรงงานและติดตั้งเครื่องจักรรองรับการผลิตยา และผลิตเสริมอาหารจากสารสกัดกัญชง รองรับการสกัดกัญชงทั้งปีได้กว่า สามหมื่น กิโลกรัม เดินหน้าหนุนการเติบโตลูกค้า และพัฒนาสินค้าแบรนด์ เจ เอส พี ทั้งอาหารเสริมและเครื่องสำอาง คาดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตลาดสินค้ากัญชงกัญชาโตเกือบ สาม ล้านล้านบาท นายพิษณุแดงประเสริฐ ประธานเจ้าหน้าที่สายงานพัฒนาธุรกิจ บริษัทโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม เจ เอส พี ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือชื่อย่อในตลาดหุ้นว่า JP เปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทรนด์ของการใส่ใจสุขภาพ ยังได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วโลก ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับยา และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จึงยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กระตุ้นให้ผู้คนให้ความสนใจในสุขภาพมากยิ่งขึ้น จากเทรนด์การใส่ใจสุขภาพนี้ ส่งผลให้มีกลุ่มผู้ประกอบการหน้าใหม่ สนใจเข้ามาทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โดยเฉพาะสินค้าที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และการส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งการเติบโตนี้ JP ได้เข้าไปมีส่วนสนับสนุน โดยการจัดอบรมความรู้แก่ผู้ที่ต้องการเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้า รวมถึงเปิดบริการรับจ้างผลิตสินค้าให้กับผู้ประกอบการหน้าใหม่ รวมถึงโรงงานขนาดเล็กที่ไม่ต้องการแบกรับต้นทุนในการผลิตด้วยตัวเอง เพราะหากคำสั่งซื้อมีปริมาณไม่มากพอ อาจจะไม่คุ้มกับการผลิตเอง และเสี่ยงต่อการปิดกิจการในที่สุด สำหรับช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น พบว่ามีผู้ประกอบการเข้ามาใช้บริการ โอ อี เอ็ม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองห้าหกสี่ คิดเป็นมูลค่าประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท นอกจากนี้ JP ยังได้ปูทางสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของตัวเอง หรือกลุ่มคนที่ต้องการยกระดับสินค้า โอท็อป แต่ต้องการผลิตสินค้า ด้วยโรงงานการผลิตที่ได้มาตรฐาน แต่ไม่มีเงินลงทุนในการซื้อเครื่องจักร สามารถเข้ามาปรึกษากับ JP ได้ เพื่อสร้างสินค้าที่ได้มาตรฐาน รวมถึงยังให้คำปรึกษาด้านบรรจุภัณฑ์ และการขออนุญาตขึ้นทะเบียน อย.อีกด้วย ขณะเดียวกันสำหรับผู้ที่ยังไม่มีสินค้าของตัวเอง แต่มีความสนใจที่ต้องการสร้างสินค้า ด้านผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ทาง เจ เอส พี มีทีมวิจัย และพัฒนาที่สามารถช่วยทำงานวิจัยเกี่ยวกับสินค้าที่ต้องการ เพื่อพัฒนาไปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณภาพ มีงานวิจัยรองรับ ซึ่งส่วนนี้ถือเป็นโอกาสในการสร้างอาชีพใหม่สำหรับผู้ที่ยังว่างงาน หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในการพัฒนาแบรนด์ของตัวเองให้เกิดขึ้นได้จริง ด้วยเงินลงทุนที่ไม่สูงมาก อย่างไรก็ดีจากการสำรวจความต้องการของลูกค้ากลุ่ม โอ อี เอ็ม พบว่าความต้องการในการผลิตสินค้าสุขภาพจากวัตถุดิบธรรมชาติ เช่นจากพืชสมุนไพรพื้นบ้าน สินค้าจากสารสกัดพืชกัญชงกัญชา มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นล่าสุด JP จึงได้ขยายโรงงานที่จังหวัดลำพูน และติดตั้งเครื่องจักรเพื่อให้เป็นสถานประกอบการสกัดกัญชง ซึ่งเครื่องจักรชุดแรกที่ได้ติดตั้งนี้จะมีกำลังการผลิต สามร้อย กิโลกรัม ซึ่งคาดว่าจะเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ในภายในไตรมาสหนึ่งของปีนี้ และมีแผนที่จะติดตั้งเครื่องจักรชุดที่สอง ภายในไตรมาสสามของปีนี้ ซึ่งเครื่องจักรชุดที่สองนั้นจะสามารถรองรับการผลิตได้ถึง สามหมื่น กิโลกรัม ทั้งนี้การขยายโรงงานเพื่อรองรับผลิตภัณฑ์ กัญชงนั้นส่วนหนึ่งเพื่อรองรับการเติบโตของลูกค้า โอ อี เอ็ม โดยจะมีสินค้าประเภทยาสมุนไพร อาหารเสริมและเครื่องสำอาง ซึ่งสินค้าเหล่านี้ปัจจุบันแม้จะเริ่มได้รับความนิยมจากทั่วโลก แต่มองว่าภายในอนาคตจะมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดตามข้อมูลวิจัยของ Market Sand Markets ที่คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตลาดกัญชาโลกจะมีมูลค่าพุ่งขึ้นสูงกว่า เก้าหมื่นสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือมากถึง สองล้านแปดแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น JP จากผู้จัดการออนไลน์วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ